ยอห์นผู้ให้รับบัพติศมาเตรียมรับการเสด็จมาของพระเยซู ลูกาบทที่ 3 ข้อ 1 ถึงข้อ 6 ในถิ่นทุรกันดารในอิสราเอล ได้ยินเสียงหนึ่งว่า จงกลับใจเสียใหม่ เพราะอาณาจักรแห่งสวรรค์ใกล้เข้ามาแล้ว ไม่ได้ยินเพียงครั้งเดียว แต่ซ้ำแล้วซ้ำเล่าหลายครั้ง เป็นเสียงของยอห์นผู้ให้รับบัพติศมา ยอห์นผู้ให้รับบัพติศมาสามารถทำงานในพระวิหารตามบิดาของเขา ซึ่งเป็นปุโรหิต เศคาริยา เขาทำมาหากินอย่างมั่นคง เต็มไปด้วยความเคารพจากผู้คน พระวจนะของพระเจ้ามาถึงยอห์นบุตรเศคาริยา เขาออกจากพระวิหารและตำแหน่งปุโรหิตไปในถิ่นทุรกันดารและร้องออกมาทุกวันว่า คุณใช้ชีวิตที่ผิด จงกลับใจใหม่ทุกคน เปลี่ยนชีวิตของคุณ พวกปุโรหิตและผู้ปกครองประเทศ เกลียดชังยอห์นผู้ให้รับบัพติศมา เพราะคำพูดของยอห์น จงกลับใจใหม่ หันกลับจากบาปของคุณ ดูเหมือนว่าพวกเขากำลังมุ่งตรงมาที่พวกเขา แต่ผู้คนได้ยินการเรียกอย่างต่อเนื่องของยอห์นผู้ให้รับบัพติศมา และพวกเขาก็มารวมกันในถิ่นทุรกันดาร เมื่อยอห์นผู้ให้รับบัพติศมาโด่งดัง บรรดาผู้ที่มีเงินและอำนาจเริ่มเกลียดชังท่าน ในที่สุด เมื่อยอห์นผู้ให้รับบัพติศมาชี้ให้เห็นการกระทำผิดของกษัตริย์ เขาถูกจำคุกและถูกสังหาร ประชาชนมาหายอห์นผู้ให้รับบัพติศมา และพวกเขารับบัพติศมาโดยจุ่มลงในน้ำจนหมด แล้วพวกเขาก็ถามยอห์นว่า เราจะต้องทำประการใด ยอห์นผู้ให้รับบัพติศมาตอบพวกเขาว่า ผู้ใดมีเสื้อสองตัว จงปันให้แก่คนไม่มี และใครมีอาหารจงปันให้เหมือนกัน แม้แต่พวกเก็บภาษีก็มาขอรับบัพติศมาด้วย และถามท่านว่า อาจารย์เจ้าข้า พวกข้าพเจ้าต้องทำประการใด ยอห์นจึงตอบเขาว่า เจ้าทั้งหลายอย่าเก็บภาษีเกินพิกัด ยอห์นบอกพวกเขา ฝ่ายพวกทหารถามท่านด้วยว่า พวกข้าพเจ้าเล่าจะต้องทำประการใด ท่านตอบว่า อย่ากรรโชก อย่าใส่ความเพื่อเอาเงิน แต่จงพอใจในค่าจ้างของตน ยอห์นผู้ให้รับบัพติศมาบอกกับผู้ที่มาหาเขาเพื่อรับบัพติศมาว่า คนที่รับบัพติศมาและกลับใจต้องไม่ดำเนินชีวิตเหมือนแต่ก่อน แต่ดำเนินชีวิตในวิธีที่ต่างไปจากเดิม ต่อมาพระเยซูเสด็จมาตรัสว่า จงกลับใจเสียใหม่ อาณาจักรของพระเจ้าอยู่ใกล้ ผู้คนฟังพระเยซูและนึกถึงยอห์นผู้ให้รับบัพติศมา โดยกล่าวว่า นั่นคือสิ่งที่ยอห์นผู้ให้รับบัพติศมากล่าวในตอนนั้น ยอห์นผู้ให้รับบัพติศมาพูดกับฝูงชน คนเก็บภาษีและทหาร แต่พระเยซูตรัสกับคนอีกมากมาย เขาพูดถึงความหมายของคำในพระคัมภีร์ และวิธีที่เราดำเนินชีวิต สิ่งที่ยอห์นผู้ให้รับบัพติศมาบอกเขาก่อนหน้านี้ และน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับพระเยซูจริงๆ พระเยซูทรงสรรเสริญยอห์นผู้ให้รับบัพติศมา โดยตรัสว่า เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่า ในบรรดาคนซึ่งเกิดจากผู้หญิงมานั้น ไม่มีผู้ใดใหญ่กว่ายอห์นผู้ให้รับบัพติศมา เด็กชายและเด็กหญิง ทำไมเราไม่จำและเริ่มต้นเรื่องราวเกี่ยวกับยอห์นผู้ให้รับบัพติศมาและพระเยซู ขณะที่เรารอวันประสูติของพระเยซู ยอห์นผู้ให้รับบัพติศมาเดินนำหน้าพระเยซูและเล่าเรื่องของพระองค์ และพระเยซูทรงเล่าเรื่องของยอห์นให้เสร็จ เช่นเดียวกับคนที่ถามยอห์นผู้ให้รับบัพติศมาว่าเราจะทำอย่างไรกันดี